ความจริงที่เหมือนฝัน หวังอี้ป๋อรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่มีความสุขที่สุดในโลก เขานอนอยู่บนเตียงและดูรูปถ่ายและวิดีโอทั้งหมดที่เซียวจ้านส่งให้เขา ทั้งในอัลบั้มที่ซ่อนอยู่ แล้วก็มีวิดีโอแชทที่เขาบันทึกไว้โดยการจับภาพหน้าจอ นี่คือสิ่งที่เขาต้องทำเมื่ออยู่คนเดียว เพราะเขานอนไม่หลับ เซียวจ้านส่งข้อความถึงหวังอี้ป๋อเมื่อเขาไปบันทึกโปรดิวซ์ 101 พี่ส่งข้อความมาว่า เพื่อให้แน่ใจว่าคุณกินยาแล้ว แสดงยาให้ฉันดูด้วย รูปถ่ายถูกส่งให้เซียวจ้านในขณะที่เขากำลังทานยา เพราะเขาเป็นหวัด น้องตอบพี่ว่าดีใจจังที่มีคนคอยดูแล และเซียวจ้านก็ส่งข้อความมาอีกว่า หวังอี้ป๋อคุณเห็นไหม กล่องอาหารกลางวันของฉันวันนี้หมดเกลี้ยงเลย รูปถ่ายถูกส่งโดยเซียวจ้านเมื่อเขากำลังรับประทานอาหาร แล้วน้องก็บอกว่ากินให้อ้วนขึ้นอีกนิดหน่อยก็จะพอดี แล้วพี่ก็ส่งข้อความมาว่า ฉันคิดถึงคุณจัง อยากให้พี่ป๋อกลับมาเร็วๆ เขาต้องการกระตุ้นให้หวังอี้ป๋อรีบกลับมา จากนั้นน้องก็ส่งข้อความไปว่า ฉันก็คิดถึงคุณ คุณช่วยเลือกชุดให้ฉันหน่อย พี่เลยบอกว่า คุณชอบตัวไหนคุณก็ใส่ตัวนั้นแหละ น้องเลยบอกว่าความชอบของคุณก็เป็นความชอบของฉันเหมือนกันนะ แล้วข้อความใหม่ก็ส่งมาอีกว่า ครูหวังทำงานหนัก ฉันจะจูบคุณเมื่อคุณกลับมา น้องเลยบอกว่า ว้าว ถึงรายการบันทึกจะล้นหลาม ฉันก็ไม่กลัว เมื่อรู้ว่าคุณกำลังรอให้ฉันกลับไป หวังอี้ป๋อมองไปที่เซียวจ้าน เขามีความสุขและอยากจะร้องไห้ออกมาจริงๆ สิ่งที่เขาได้รับไม่ใช่สิ่งที่เพ้อฝันอีกต่อไป หวังอี้ป๋อกลายเป็นคนรักของเซียวจ้านจริงๆ หวังอี้ป๋อนึกถึงภาพในวันเก่าที่พวกเขาได้อยู่ด้วยกัน รอยยิ้มบนใบหน้าของพี่เมื่อฉันสารภาพรัก ฉันจำได้ว่าเซียวจ้านเบิกตากว้าง และพยักหน้าเมื่อฉันซุกอยู่ในลำคอของเขา ฉันจงใจหายใจทางจมูกไปข้างหลังใบหูของเขา และนึกถึงลุคน่ารักของเซียวจ้านตอนที่เขาส่ายหัวไม่อยากกินมะเขือม่วง ฉันจำได้ว่าเซียวจ้านกัดริมฝีปากของเขาด้วยฟันกระต่ายเมื่อเขาโดนจูบจำได้ว่าท่านอนของเซียวจ้านเปลี่ยนจากการหันหลังให้เป็นนอนเผชิญหน้ากับเขา ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจริงไม่ใช่ความฝันหรือจินตนาการ เขาเป็นเจ้าของเซียวจ้านจริงๆ หวังอี้ป๋อไม่เคยเป็นคนที่อารมณ์อ่อนไหวและไม่ชอบคิดเรื่องแย่ๆ พระราชาเคยตรัสไว้ก่อนหน้านี้ว่า ถ้ารู้แล้วก็ลงมือทำ ถ้าทำแล้วก็ต้องทำให้ดีที่สุด ความคิดเดียวที่เขากังวลคือ ความสัมพันธ์ของเขากับเซียวจ้านถูกเปิดเผย และแน่นอนว่าไม่มีทางที่จะยืนอยู่ในวงการบันเทิงได้ เขาไม่กลัวที่จะลาออกจากวงการบันเทิงเอง และไม่กลัวว่าเขาจะไม่สามารถทำเงินได้มากมาย หากเขาต้องออกจากวงการบันเทิง สิ่งที่เขากลัวก็คือคนรักของเขาได้ยินคำพูดที่ไม่น่าฟังมากมาย หรือไม่ก็ไม่มีทางที่จะยืนอยู่หน้ากล้อง และร้องเพลงโปรดของเขาได้ เซียวจ้านของเขามีความฝันเป็นนักร้องและนักแสดงมืออาชีพ ในหัวใจของหวังอี้ป๋อ เซียวจ้านเป็นคนแรกที่เขานึกถึงเสมอ
万里山河，城门踏破。
ในสายตาของใครหลายๆคน หวังอี้ป๋อเป็นคนที่มั่นใจมาก แต่จริงๆ แล้วไม่ใช่ซะทั้งหมด เขามักจะเป็นกังวลว่าสิ่งที่เขาให้แก่เซียวจ้านนั้นไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุด ในตอนแรกที่เซียวจ้านไม่มีผู้ช่วย เขามักจะอยู่กับกระเป๋าเดินทางโดยลำพังเพื่อขึ้นเครื่องบิน เขาดูแลตัวเองดีมาก เหมือนจะไม่ยอมให้ใครเข้าไปช่วยเหลือ เพราะเขาถือกระเป๋าเอง แบกสัมภาระเอง และไปไหนมาไหนคนเดียวได้ ดังนั้นเมื่อหวังอี้ป๋อรู้ว่าเขาไม่ชอบกิน เขาก็กระตือรือร้นที่จะให้พี่กินมากขึ้น เขาต้องการให้เซียวจ้านรู้ว่าไม่ว่ายังไงฉันต้องมีส่วนร่วมในชีวิตของคุณ เพื่อให้คุณได้เหนื่อยน้อยลง นอกจากที่คุณดูแลตัวเองแล้ว คุณต้องให้ฉันดูแลคุณด้วย ในตอนนี้ความคิดของเขาอยู่ในช่วงเวลาที่มีความสุข และจู่ๆโทรศัพท์ของเขาก็สั่น ซึ่งเป็นสายเรียกเข้าจากเซียวจ้าน เขารับสายอย่างเป็นกังวลก่อนที่จะถามว่าที่รักเป็นอะไร ตื่นมาได้ยังไงไม่สบายหรือเปล่า และเสียงของเซียวจ้านก็ดังมาจากหูฟัง ฉันคิดถึงคุณ ฉันได้ยินเพลงของคุณแล้วตื่นขึ้นมา และน้องก็ตอบพี่ว่า ฉันก็คิดถึงคุณเช่นกันที่รัก และพี่ก็บอกว่า ฉันนอนไม่หลับถ้าไม่มีนายหวังอี้ป๋อรู้สึกในใจว่า ในที่สุดอาจารย์เซียวก็เต็มใจที่จะพูดถึงความรัก และในที่สุดก็เต็มใจที่จะพูดอะไรที่ฉันชอบฟัง ฉันกลายเป็นบุคคลที่ขาดไม่ได้ในชีวิตของเซียวจ้าน และเขาก็ตอบพี่ว่า ฉันก็ด้วย ฉันก็นอนไม่หลับ ได้แต่ดูวิดีโอของคุณ ไม่กล้าโทรหาคุณเพราะกลัวคุณหลับแล้ว เซียวจ้านยิ้มอย่างงี่เง่าทางโทรศัพท์ ก่อนที่จะบอกว่า โอเค เปิดแฮนด์ฟรีไหม หวังอี้ป๋อรู้สึกชอบเวลาที่เซียวจ้านต้องการมากจริงๆ หวังอี้ป๋ออยู่ในสภาพที่สดชื่นมากเมื่อเขาบันทึกรายการในวันนี้ หวังฮั่นถามเขาว่า คิดถึงภรรยาของคุณหรอ หวังอี้ป๋อเขินมากๆ แล้วหวังฮั่นก็พูดขึ้นมาอีกว่า คุณรู้ไหม ภรรยาของฉันก็มาจากฉงชิ่งเช่นกัน เธออ่อนโยนและไม่เข้มงวดกับฉันมากนะ หวังอี้ป๋อไม่รู้ว่าจะพูดอะไร เขาเขินจนหูแดงไปแล้ว หวังฮั่นส่ายหัวให้เขาก่อนที่จะบอกว่าหนุ่มเหอหนานคนนี้ถูกเด็กชายฉงชิ่งกินไปแล้ว หวังอี้ป๋อได้แต่แย้งในใจว่าเด็กฉงชิ่งต่างหากที่ถูกหนุ่มเหอหนานกิน <laughs> ในคืนวันที่ 14 หวังอี้ป๋อเลิกงานเร็วกว่าปกติ 2 ชั่วโมง เขาตรงไปยังร้านสะดวกซื้อ ผู้ช่วยของเขางงนิดหน่อย เพราะเขาไม่ได้แจ้งว่าเขาจะไปซื้อของ เขาเลยถามเจ้านายว่า เจ้านายต้องการซื้ออะไรให้ฉันหาให้ไหม หวังอี้ป๋อยกกระเป๋าขึ้นพาดไหล่และมองขนมบนชั้นวาง โดยไม่หันกลับมามองผู้ช่วย หวังอี้ป๋อตอบเพียงว่าไม่เข้าใจหรอก ผู้ช่วยกำลังเผชิญกับวิกฤตการว่างงาน เขาถามเจ้านายว่า บอส อย่าทำให้ฉันตกใจ ถ้าฉันทำผิดอะไรบอกได้เลย ฉันจะเปลี่ยนมันแน่นอน แต่หวังอี้ป๋อดูเหมือนจะสนใจขนมมากกว่าผู้ช่วยของเขาในตอนนี้ เขาคัดสรรขนมมาอย่างดีมันฝรั่งทอดที่รักชอบมัน บิสกิตที่เขาชอบกิน ที่รักชอบช็อกโกแลต เขาอ่านข้อความของเซียวจ้านในวันนี้ เขาโกหกเซียวจ้านว่าอาจจะไปช้าหน่อย แต่ที่จริงเตรียมตัวที่จะเดินทางกลับไปหาเขาแล้ว น้องตอบพี่ไปว่า ฉันจะเดินทางประมาณ4 โมงเย็นเซียวจ้านคิดว่ามันเป็นเรื่องจริง เขาเลยตอบน้องว่า โอเค อย่าลืมปลุกฉันเมื่อนายกลับมาระหว่างเดินทางปลอดภัยนะ
向前飞，我是等爱的玫瑰，心中潜藏着待放的花蕊。如果你给我真实的安慰，我愿为你展现我的美。
曾经被风吹，我是受伤的玫瑰，眼中深。